ผมยินดีด้วยนะครับกับคนที่เจอคลิปนี้เนาะ เราจะมา เข้าถึงนะครับความสุขที่สุดนะความสุขที่ไม่ต้องวิ่งแสวงหาเป็นความสุข เป็นความสงบเป็นการหลุดพ้น ที่เราทุกคนนะ มีอยู่แล้วนะครับตอนนี้นะครับที่ทุกคนได้ยินเสียงนี้นะเนาะ อยากให้ทุกคนนะนั่งผ่อนคลายนะครับร่างกายรีแลกซ์นะครับสบายๆ ผ่อนคลายร่างกายเนาะรีแลกซ์สบายๆรู้สึกตัวครับรู้สึกตัวไว้ กำลังคิดอะไรอยู่นะครับปล่อยวางความคิดครับปล่อยเขาคิดไปเนาะปล่อยวางความคิด ปล่อยวางร่างกายครับให้คิดว่าเรานั่งอยู่ที่ธรรมชาตินะครับ ภูเขาน้ำตกนะครับ ท่ามกลางธรรมชาติ ที่สงบเย็นสบายนะครับ แล้วให้ทุกคนนะครับหายใจเข้า เบาๆนะครับ ยาวๆเนาะ สามครั้งครับ ให้ทุกคนลืมตานะครับแล้วก็ ให้ตั้งจิตเนาะ แผ่เมตตาพร้อมกันนะครับ ทุกคนตั้งจิตแผ่เมตตานะครับ ตั้งจิตประกอบไปด้วยเมตตานะครับแผ่ไปสู่ทิศที่หนึ่ง ทิศที่สองทิศที่สามทิศที่สี่ แผ่ไปตลอดโลกทั้งปวงทั้งเบื้องบน เบื้องล่างและเบื้องกว้างนะครับ แผ่ไปตลอดด้วยจิตที่มีเมตตา ใหญ่หลวงไม่มีประมาณหาที่สุดไม่ได้เนาะไปสู่โลกทั้งปวงสาธุหายใจเหมือนเดิมนะครับหายใจเข้าเบาๆยาวๆครับสามรอบ อีกรอบหนึ่งครับ หายใจออกแล้วปล่อยเลยอ่าหายใจออกแล้วปล่อยเลยครับ ตอนนี้นะครับสำรวจตัวเองนะรู้สึกยังไงบ้างนะครับส่วนใหญ่คนจะรู้สึกเบาสบายความคิดเนี่ยมันหายไปเลยเนาะความคิดมันหายไปเลยนะเดี๋ยวความเบาสบายความโล่งความว่างนะครับ ความคิดเนี่ยหายไปเลย อืมลองสังเกตตัวเองดูเนาะทุกคนลองขยับร่างกายดูครับอ่าลองขยับร่างกายดู ขยับร่างกายดูว่าความเบาสบายความโล่งความว่างนั้นยังอยู่ไหม อ่าขยับร่างกายอยู่เลยขยับซ้ายขยับขวาขยับร่างกายอยู่เลยครับขยับเลยเอาขยับร่างกายนะครับ ขยับร่างกาย relax เนาะ relax ร่างกายนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับไปถึงคำนี้นะครับ ใช้ชีวิตอย่างสมมุติเนาะแต่ใจเป็นวิมุตตินะครับเนาะขยับร่างกายนะครับ relax relax ร่างกายขยับร่างกายเนาะ relax ร่างกายขยับร่างกายนะครับ อ่ารู้สึกเบาสบายอยู่ไหมอ่ารู้สึกเบาสบายอยู่ใช่ไหมครับถ้ารู้สึกเบาสบายอยู่นะครับ ให้ทุกคนเนาะ ทิ้งเลยครับ ทิ้ง ปล่อยวางละสละ ทิ้งไปเลย อะไรที่เป็นความเบาสบาย ทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่เรารู้ได้ตอนนี้ ทิ้งไปให้หมด ปล่อยวางไปให้หมดครับ ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นครับ พระพุทธเจ้ากล่าวไว้ทุกคนทิ้งไปเลย ปล่อยไปเลยครับปล่อยวางทุกอย่างทิ้ง ทิ้งไปเลยครับไม่เอา จะโล่งว่างสบายอะไรก็ไม่เอาทิ้งไปทิ้งไปให้หมด ทิ้งไปเลยครับ ปล่อยวางทุกอย่าง สิ่งสิ่งนี้เนาะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับได้ตรัสรู้นะครับเนาะ สุขที่แท้จริงนะครับ นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งนะครับ จะถึงสุขที่แท้จริงนะครับ ด้วยการปล่อยวางด้วยการละด้วยการสละเนาะ ทิ้งทุกอย่างปล่อยทุกอย่างครับ ทิ้งจากภายใน ทิ้งไปให้หมด แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ รู้สึกยังไงบ้าง ให้ทุกคนพิมพ์มาก็ได้ครับพิมพ์คอมเมนต์มาก็ได้เนาะ รู้สึกไงทิ้งให้หมดเนาะทิ้งให้หมดทิ้งให้หมดเลย แล้วดูเลยครับว่าตอนนี้ ความรู้สึกอะ มันมีตัวมีตน มีอะไรอยู่ไหมมีไหมครับข้างใน มีความคิดเราอยู่ไหมมีความจำได้หมายรู้อยู่ไหม มีสิ่งที่เกิดที่ดับอยู่ในนั้นไหมครับ แล้วมันมีตัวเราเนี่ยอยู่ในนั้นไหม มีไหมครับ ปล่อยวางทุกสิ่งเลย ปล่อยไปเลยครับไม่เอาอะไรทั้งนั้นอะปล่อยไป ปล่อยไปเลยครับปล่อยปล่อยแล้วไปไง ปล่อยไปให้หมดครับ ธรรมชาติที่แท้จริงมีเพียงเท่านี้เนาะ ธรรมะของพระองค์นะครับ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ปล่อยไปเลยครับ เห็นไหม เห็นความจริงที่มันเกิดขึ้นไหมครับ มันมีอะไรเป็นของเราไหม เมื่อเห็นแบบนี้ มันก็เห็นทุกอย่างที่เหมือนฝนนะครับ ที่มันตก เดี๋ยวฝนมันก็หยุด ชีวิตเราก็เช่นกัน เดี๋ยวมันก็ดับสลายไป จะเป็นความสุข จะเป็นความทุกข์ก็เช่นกันครับ หรือจะเป็นความคิดอะไรก็ตามเนี่ยที่มันเกิดขึ้นมานะครับ เดี๋ยวก็ดับ เดี๋ยวก็แตกสลายเนาะ ใช้ชีวิตนะครับ อย่างสมมุติแต่ใจเป็นวิมุตตินะครับ เห็นไหม ใจที่มันหลุดพ้นปล่อยวางนะครับ เห็นธรรมชาติทั้งหลายตามความเป็นจริงนะครับ ใช้ชีวิตที่เหลือนะ ด้วยความเมตตา ให้อภัย อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับเนาะ เออ ให้อภัยอยู่เสมอ อ่อนน้อมถ่อมตน แล้วก็เมตตานะครับ